Topgyro X อ่ามาครับ วันนี้เรามาจัดอันดับลูกอาเบเบ Topgyro X กันดีกว่านะครับ ให้ดูก่อนนี่ Topgyro X นะครับวิดีโอก่อนผมลงไปเพื่อนหลายคนบอกว่าของปลอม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 ครับคือมันไม่ใช่ bayblade X ไงถ้าเป็น bayblade X แล้วแบบตัวหนึ่งหลักสิบหลักแบบร้อยกว่าบาทอ่านั่นน่ะของปลอมแน่นอนแต่นี่มันคือ Topgyro X นะครับมันเป็นคนละยี่ห้อกันอารมณ์เหมือนแบบถ้าเราไปซื้อรองเท้าเบลจิที่ทรงเหมือนอ่าแอร์จอแดนเหมือนจอแดนอะไรของไนกี้อะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ของปลอมไงมันแค่คนละยี่ห้อเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเปิดใจให้กว้างแล้วก็เล่นกันขำๆนะครับยังไงเรื่องความปลอดภัยเนี่ยจะถูกตัวแพงมันก็คล้ายๆกันมันก็แบบถ้าเกิดมันกระเด็นออกมาก็มีโอกาสโดนเหมือนกันนะครับยังไงทุกครั้งเล่นก็ระมัดระวังแล้วก็ล้างมือทุกครั้งก็พอจบนะครับนี่คือ Topgyro X นะครับอ่าถ้าจะบอกว่าของปลอมอีกผมก็ไม่รู้ทำไงแล้วนะครับมันคือ Topgyro X มันไม่ใช่ bayblade X เข้าใจไหมครับ <laughs> อาจจะแค่รูปร่างคล้ายๆแต่ก็ไม่เหมือนหมดใช่ไหมล่ะอ่ะไม่เป็นไรนะครับอ่ะสำหรับคนที่ไม่ได้สนใจเรื่องจริงปลอมครับเรามาดูกันดีกว่านะครับนี่ Topgyro X คือตัวเนี้ยมันมีรูปร่างที่แตกต่างกันไปหมดเลยนะครับแต่ละสีแต่ละตัวอ่ะเหมือนอย่างนี้เห็นไหมดูด้านข้างนะครับนี่รูปทรงมันแตกต่างกันนี่สีดำสีดำมันจะริงแหลมๆอย่างนี้นี่อ่าแล้วก็สีน้ำเงินเห็นไหมครับ วันนี้เรามาเล่นกันขำๆครับจับแข่งหาชิงแชมป์ดีกว่าจับคู่คู่คู่แล้วก็เจอกันใครอันดับหนึ่งประมาณนั้นเองนะครับผมจะเริ่มคู่ไงดีเอาเป็นคู่อย่างนี้แล้วกันนะน้ำเงินเจอกับทองก่อนแล้วก็ดำเจอกับแดงใครชนะมาเจอกันเป็นแชมป์อย่างนี้เลยนะครับซึ่งผมมีคนเดียวก็อาจจะต้องปล่อยทีละตัวอาจจะมีตัวดึงเสียเปรียบหน่อยนึงไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหานะโอเคมางั้นออกมาก่อน คู่แรกผมขอเริ่มที่ ฟ้าและทองแล้วกันนะครับมาเรามาดูสนามกันให้ชัดๆนะครับนี่ มาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะเพื่อนๆว่าใครชนะครับอลองพิมพ์มาดูก่อนก็ได้นะครับผมใส่ไว้ให้พร้อมทั้งคู่ก่อนแล้วกันนะอ่า ที่ผมจะไม่ผิดรู้สึกว่าตัวฟ้ามันจะ ดุหน่อยเอาสีฟ้าลงก่อนแล้วกันถ้างั้นนะผมปล่อยสีฟ้าไปก่อนนะ ไปจากนั้นก็สีทองปล่อยในความแรงเท่ากันมาดูกันครับเอ้ยนั่นแหละ ไปดูนะอุ้ยเรียบร้อย จบครับโอ้ผมเพิ่งพูดไปว่าสีน้ำเงินดุกว่าดูไปหมุนต่อข้างนอกครับเรียบร้อยเสร็จ จบ เฮ้ยผมพูดไปเองว่าน้ำเงินดุกว่าไปแล้วครับนี่ทาดามสีทองชนะไปแล้วหนึ่งครับโอ้โห อ่า งั้นสีทองเข้ารอบไปก่อนนะครับอันที่เขาเราไว้ข้างนี้ก่อนนะอ่าโอเคเงินตก bye bye อ่าต่อไปครับนี่แดงเจอกับดำเพื่อนๆว่าใครจะชนะอ่ะมาดูกันเดี๋ยวผมขอใส่สายทั้งสองอันก่อนนะครับจะได้พร้อมกันนี่เอ๊บ มาเฮ้ยโอ้โหสีตรงพอดีเลยแดงกับแดงดำกับดำนะครับอ่ะงั้นปล่อยแดงไปก่อนแล้วกันนะ และไป จากนั้นสีดำ เอ้ยหลุด โอ้ขอใหม่ขอใหม่ขอใหม่ครั้งนี้ถือว่าพลาดไปเอาใหม่อีกทีนะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันไม่ยุติธรรมนะอ่าอีกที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 เฮ้ยหลุดมือทั้งนั้นเมื่อกี้ไม่เป็นไรครับปกติความผิดพลาดอ่ะโอเคงั้นปล่อยดำก่อนเปลี่ยน <laughs> เมื่อกี้ดำพลาดไปงั้นผมปล่อยดำก่อน อ่ะล็อกให้แน่นแน่นนะโอเค มา ไปเลยนะครับดำมาก่อนแล้ว อุ้ยดำนี่ดุอีกแล้วครับต่อไปแดงมามามา เออดูครับอ่ะ เอาดิเอาสิเอาสิอุ้ยอุ้ยอู้ เอ้ยยังยังอัดอยู่โอ้โหเพื่อนความยังอัดอยู่เลยครับมา เรียบร้อยครับเท่ากับว่ารอบนี้สีแดงผู้ชนะสีดำตกรอบไป แล้วฮ่าแล้วนี่ครับเราได้ผู้ท้าชิงแล้วครับเป็นสีทองและสีแดงอ่าเพื่อนๆเชียร์ฝ่ายไหนครับทองหรือแดงคอมเมนต์มาอ่ามาดูกันครับนัดชิงชนะเลิศมาดูกันใครจะเป็นศึกเจ้าแห่ง Topgyro X เท่าที่ผมมีในหนึ่งกล่อง <laughs> นะครับอ่ามา เพื่อนๆว่าใครให้ผมเดานี้ก่อนนะผมว่าทอง เมื่อกี้ทองชุดแรกอัดสีน้ำเงินกระเด็นไปเลยไม่น่าเชื่ออ่ะงั้นดูทองดูภาษีดีกว่านะครับให้ทองลงก่อนละกันนะอ่าโอเค ไป ต่อไปก็สีแดงโอ้โหโอ้โหโอ้โหสีแดงมาโอ้ยอย่างนี้ต้องบอกว่าเสมอครับกระเด้งออกทั้งคู่โอ้โห อ่ะโอเค เออเอาเฮ้ยสีดำเอ้าโอ้สีแดงยังหมุนอยู่เลยอืมไม่ธรรมดาโอเคขออีกรอบขออีกรอบยังไงต้องมีผู้ชนะ เกมนี้มันจะไม่มีคำว่าเสมอครับอ่ายังไงก็ต้องมีผู้ชนะหนึ่งคนนะ โอเค มาขออีกทีขออีกทีขออีกที เห็นนะ ไปสีทองไปก่อนจากนั้นก็แดงต่อมา ดูกันครับ ดูกันครับว่าใครจะโอ้โห ว้าวสุดยอด โอ้โห อ่า นี่ครับ อัดกระเด็นครับเท่ากับว่าสีแดงเป็นแชมเปี้ยนครับโอ้โห โอ้โหดูจากร่องรอยครับอัดหนักน่าดูนี่โอ้ชนกระเด็นหมดเลยนะครับเห็นไหมครับอ่ะจะสีทองจะสีดำหรือว่าจะสีฟ้าแพ้หมดเลยครับสีแดงตัวนี้อ่ามีชื่อไหมไม่แน่ใจเหมือนกันมันเป็นรหัสรุ่นเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับนี่แล้วก็ตัวด้านล่างเป็นแบบนี้นะครับอ่าแต่ละตัวไม่เหมือนกันอ่า นี่เผื่อเป็นไอเดียเพื่อนๆไปดูไปซื้อไปอะไรอย่างงี้นะครับอ่าตัวนี้โอ้โหสุดยอดอ่าเอาตรงนั้นผมก็ไม่ได้มีความรู้อ่ะตัวนี้สาย defense สายอะไรพวกนี้ที่เขาพูดพูดกันผมไม่เข้าใจเลยนะครับผมแค่ปล่อยมันเล่นชนแค่นั้นจบไม่ไม่ได้รู้รู้เรื่องอะไรเลยนะครับเล่นขำๆแต่ว่าก็คือจัดมาจากอ่า Topgyro X ตัวนี้นะครับที่มันเป็นกล่องเป็นเซตแบบนี้ก็ได้มาสามตัวนะครับอีกตัวหนึ่งผมซื้อแยกต่างหากนะเอ้ยใช่ไหม เดี๋ยวก่อนดิสี่สี่สี่ตัวใช่ใช่ใช่ผมอีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่ห้าได้มาสี่ตัว ผมก็จับมาลอง test ดูนะครับ ประมาณนี้นะได้เป็นสีแดงนะ แต่ละอันผมไม่แน่ใจนะว่าอ่าเหมือนสีมันจะ random นะครับนี่ อืม อ่านี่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  four random four color randomly selected นะครับ ก็คือไอตัวลูกข่างที่เราได้จะเป็น random นะครับ ผมได้สีสีนี้มา และสีแดงของผมเป็นผู้ชนะไปนะครับ อันนี้ต้องบอกนะครับ เล่นขำๆอย่าไปซีเรียสเล่นเอาสนุกสนุกนะครับ อ่า Topgyro X นะครับ อยากได้บ้างจัดได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอเลยนะครับ มันจะเป็นเซ็ตพร้อมสนามแบบนี้เลย ซื้อไปปุ๊บเล่นได้เลยนะครับ แบ่งกับเพื่อนคนละตัวแล้วก็เล่นกันนะครับ ได้เครื่องยิงอีก สอง แบบนี้ด้วยยอดอ่ะเอาไปเล่นกันได้นะครับ Topgyro X นะครับ ไม่ใช่ bayblade X นะครับ Topgyro X